ไปค่ะป้าจีจะพาไปชมสวนยางพารานะจ๊ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าจีมา ดูสวนสักหน่อยนะคะ นี่เป็นสวนยางพาราจ้า อยู่ที่ศรีสะเกษ ต้นใหญ่มากเลย อันนี้ปลูกไว้หลายปีแล้วและให้แม่เป็นคนดูแลนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทำแผ่นจ้ะขายแต่ขี้ยาง นี่ค่ะเขากรีด ยางก็ยังออกอยู่นะคะ นานๆ อันนี้สองปีช่วง โรควิบวับมาน่ะ เราก็ไม่ได้มานะคะ นี่เพิ่งได้มาจ้ะ นู่นค่ะลุงพลนะคะ ลุงพลเดินอยู่ไกลๆนะจ๊ะ ส่วนของเราก็จะ ปลูกแต่ยางพารานะจ๊ะ ฝั่งโน้นเป็นของพี่ ฝั่งโน้นเป็นของพี่ชาย ปลูกทุเรียนกำลังโตจ้า แต่ผลผลิตยังไม่ดีพอ ในหมู่บ้านพิงพวยนี้ก็มีสวนยางสวนทุเรียนแล้วก็สวนมัน ไร่มัน นี่นะจ้าลูกยาง ลูกมันเป็นแบบนี้เอาไปเพาะเป็นต้นได้จ้า วันนี้ป้าจีมาดูสวนยางนะจ้า นานๆถึงได้มา เพราะว่าสองปี แล้วยังไม่ได้มาเพราะมันติดช่วงโรค ระบาด ป้าจีวันนี้มีโอกาสได้มาก็เลยมาดูสวนยางนี่ค่ะน้ำมันก็ออกดีอยู่นะ น้ำยางอ่ะ ดูสิ ต้นไม้ก็เริ่มโตเขาบอกว่าถ้าเป็นซื้อเป็นต้นเขาจะเอ่อ มาเหมาไร่ละห้าหมื่นนะตอนนี้เฉพาะต้นยางนี่นะคะ แต่ยังไม่ขายค่ะ เพราะแม่ยังดูแลให้อยู่นะจ๊ะ
รอไร่ละแสน
รอไร่ละแสนลุงพลบอก ลุงพลบอกรอไร่ละแสน จ้าขอบคุณมากนะคะ อ้าวครับ อุโมงค์ต้นยางโอ้โหสวยมากเลยดูสิคะ ที่นี่ศรีสะเกษอำเภอศรีรัตนะ มีสวนยางมีสวนทุเรียน แล้วก็มี ไร่ข้าวโพด ไร่นี้ปลูกกี่ปีนะ
สี่สี่แล้วสี่
สี่ปีทำไมได้ต้นใหญ่ขนาดนี้
ดินมันดีไง
เขาซื้อต้นใหญ่มาปลูกเหรอ
เล็กนี่แหละ ก็ดูดินดิ
เออสี่ปีต้นใหญ่ยังกับห้าหกปี
นี่ขนาดไม่ค่อยดูแลนะไอ้ผมจะยายจันสดที่ปลูกที่ได้ ขายได้เป็นหลัก
ปลูกไร่มันด้วยจ้า เป็นพืชเศรษฐกิจทั้งนั้นเลย นี่เป็นอีกที่หนึ่งจ้าปลูกสักไว้นะจ้า ขอบคุณมากค่ะที่มารับชม ฝากกดไลค์กดติดตามให้ป้าจีด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ